อาวุธที่ว่ากันว่าทรงพลังมีอานุภาพของการทำลายล้างที่รุนแรงรุ่นล่าสุดของเกาหลีเหนือที่ว่านี้เนี่ยมันจะมีศักยภาพแค่ไหนกันนะคะซึ่งจริงๆการเปิดตัวอาวุธรุ่นล่าสุดของเกาหลีเหนือเปิดตัวกันไปตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าของวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะเพราะว่าเขามีการจัดงานสวนสนามครั้งใหญ่ค่ะเป็นการฉลองครบรอบ 75 ปีของการก่อตั้งพรรคแรงงานก็เรียกว่างานนี้นะคะไฮไลท์สำคัญเลยที่หลายคนจับจ้องเจ้า ICBM ที่ว่านี้นะคะจะต้องใช้รถบรรทุกค่ะรถบรรทุกต้องเป็นรถบรรทุกถึง 22 ล้อด้วยกันคันใหญ่มากนะคะในการที่จะเคลื่อนย้ายอาวุธที่ว่านี้มีความยาวถึง 24-25 เมตรด้วยกันเส้นผ่านศูนย์กลางค่ะอยู่ที่ประมาณ 2.5 เมตรและว่ากันว่ามันสามารถติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ได้ 3-4 หัวรบเลยทีเดียวนะคะคือมีการคาดการณ์กันว่านี่อาจจะเป็นอาวุธที่ขนาดใหญ่ที่สุดในโลกคือมีความยาวมากกว่าขีปนาวุธฮวาซอง 15 แล้วก็มีอานุภาพทำลายล้าง 2,000 ถึง 3,500 กิโลกรัมค่ะเรียกว่ามันยิ่งใหญ่มันทรงพลังที่สุดเท่าที่เกาหลีเหนือเขาเคยคิดค้นเคยพัฒนามาเลยก็ว่าได้ปัจจุบันนะคะขีปนาวุธที่ยิงได้ระยะไกลที่สุดก็คือ ICBM อาวุธประเภทนี้เนี่ยค่ะจะต้องใช้หลักการที่ว่าคือมันจะพุ่งขึ้นไปบนชั้นอวกาศนะคะที่มีเพดานสูงสักประมาณ 3,000 ถึง 4,500 กิโลเมตรแล้วก็เดินทางในอากาศนานสักประมาณไม่ถึงชั่วโมงอะค่ะ53 นาทีจากนั้นมันจะทิ้งตัวลงมาแล้วก็กระจายตัวลงไปสู่เป้าหมายและสามารถยิงได้ไกลมากกว่า 13,000 กิโลเมตรหรืออาจจะเรียกว่าไกลถึงนู่นนะคะทวีปอเมริกานู่นเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้สำหรับการทำงานของเจ้า ICBM ที่ว่านี้ตอนยิงขึ้นนะคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่คือจรวดอะตัวจรวดมันขนาดใหญ่มากเหลือเกินค่ะแต่ว่าพอมันขึ้นไปแล้วมันจะค่อยๆถอดชิ้นส่วนทีละชิ้นทีละชิ้นเหมือนกับจรวดทั่วไปทำให้ตอนตกใส่เป้าหมายเนี่ยมันจะเหลือเฉพาะหัวรบนิวเคลียร์ที่มีขนาดเท่าตัวคนเท่านั้นนะคะขีปนาวุธตัวนี้เนี่ยพิเศษก็คือว่ามันสามารถติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ได้ทีเดียวเนี่ยพร้อมกันหลายตัวเลยค่ะซึ่งอันนี้น่าจะเป็นกลยุทธ์ใหม่ของเกาหลีเหนือก็ว่าได้นะคะคือไม่ต้องการพัฒนาเรื่องของพิสัยของขีปนาวุธไปไกลมากกว่านี้แล้วแต่ว่า ในทางกลับกันก็คือว่ามุ่งไปที่การติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์หลายหัวบนขีปนาวุธ1อันจะดีกว่าเพื่อให้การสกัดกั้นของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันทำได้ยากขึ้นแล้วก็ยิงทีเดียวนะคะสามารถที่จะเล็งไปที่เป้าหมายได้หลายเป้าหมายด้วยกันก่อนหน้านั้นเนี่ยช่วงกรกฎาคมปี 2017 เกาหลีเหนือเองมีการทดสอบขีปนาวุธฮวาซอง 14 ตอนนั้นเนี่ยพิสัยของมันค่ะอยู่ราวๆ 6,700 ถึง 10,000 กิโลเมตรก็ถือเป็นการทดสอบขีปนาวุธข้ามทวีปครั้งแรกด้วยนะคะซึ่งการทดสอบครั้งที่ว่านี้เนี่ยเรียกว่าสามารถยิงข้ามญี่ปุ่นหรือไปเกาะกวมได้อย่างไม่ยากเย็นเลยค่ะ